ห้องเรียนครูวิ ฝึกอ่านคำ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝึกอ่าน สระแอะ กอ แอะ แกะ ขอ แอะ แขะ คอ แอะ แคะ งอ แอะ แงะ จอ แอะ แจะ ฉอ แอะ แฉะ ชอ แอะ แชะ ซอ แอะ แซะ ดอ แอะ แดะ ตอ แอะ แตะ ถอ แอะ แถะ ทอ แอะ แทะ นอ แอะ แนะ บอ แอะ แบะ ปอ แอะ แปะ พอ แอะ แพะ ยอ แอะ แยะ รอ แอะ แระ ลอ แอะ และ วอ แอะ แวะ หอ แอะ แหะ อ แอะ แอะ